สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง N.P. Guppy นะครับ คลิปนี้ผมเดินทางมาพักผ่อนตกปลากันที่แพเพลิดเพลินอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทอง ครั้งนี้ผมจะมาลงแพหมายเลขสองนะครับ เป็นแพที่สร้างขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งหลังนะครับผมทริปนี้เราจะอยู่กันสองวันหนึ่งคืนนะครับ ค่าบริการของแพเพลิดเพลินนั้นจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม แพนี้ก็มีไฟฟ้าประปา แอร์ แล้วก็ WiFi นะครับผม เวลาเข้าออกของแพเพลิดเพลินนะครับ แพหนึ่งนั้นจะเข้าพักเวลาเที่ยงนะครับ แล้วก็ออก สิบโมงของวันถัดไป ส่วนแพสองนะครับผมเวลาเข้าพักก็เป็นเข้าบ่ายสองแล้วก็ออกเที่ยงของวันถัดไปนะครับ บรรยากาศและผลงานในทริปนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ ลานจอดรถของที่นี่ก็กว้างใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปสำรวจแพหมายเลขสองกันนะครับ มีขวามือเป็นกระชังปลานะครับผมซ้ายมือก็มีกระชังปลาเหมือนกันนะครับ นี่เป็นวิวบริเวณด้านหน้านะครับผมของแพหมายเลขสอง แพหมายเลขสองในการตกแต่งก็จะเหมือนกันกับแพหมายเลขหนึ่งเลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ห้องนอนเลยนะครับ นอนก็จะมีแอร์แล้วก็ทีวีนะครับผม บริเวณโถงด้านหน้าก็จะมีโต๊ะทานอาหารจัดเตรียมไว้ให้นะครับ มุมถ่ายรูปเช็คอินนะครับผม ในส่วนตรงนี้ก็จะมีกาน้ำร้อนนะครับมีน้ำดื่มขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรให้ หก ขวดนะครับมีกระชังปลา มีสายพ่วงนะครับ แล้วก็มีกาแฟนะครับไว้บริการด้วยมีตู้เย็นนะครับมีชั้นวางรองเท้านะฮะตัวนี้เป็นพื้นที่ด้านหลังนะครับก็จะมีโต๊ะยาวให้แบบนี้นะฮะ ด้านข้างก็สามารถเดินทะลุออกไปด้านหน้าได้นะครับ มีถังน้ำแข็งให้นะครับมีสวิงตักปลา มีเสื้อชูชีพนะครับ ในถังน้ำแข็งนี้ก็จะแถมน้ำแข็งให้หนึ่งกระสอบนะครับ ถัดมาก็จะเป็นมุมครัวนะครับมีถังขยะมีเตาย่างพร้อมถ่านหนึ่งถุงนะครับ มีเตาแก๊สมีซิงค์ล้างจานนะครับ อุปกรณ์ครัวต่างๆก็จะถูกจัดวางไว้ตรงมุมนี้นะฮะก็จะมีหม้อหุงข้าวมีจานชามช้อนนะครับแก้วน้ำ ต่างๆจะถูกจัดเรียงไว้ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ มามาเป็นพื้นที่ของห้องน้ำครับผมห้องน้ำก็จะเป็นโถชักโครกนะครับมีอ่างล้างหน้า แล้วก็ฝักบัวอาบน้ำ บริเวณด้านข้างก็สามารถเดินทะลุออกมาด้านหน้าได้เหมือนกันนะครับผม การตกแต่งก็ไม่ต่างอะไรจากแพหมายเลขหนึ่งเลยนะครับ หลังจากที่พาสำรวจแพหมายเลขสองกันไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ได้เวลามาตกปลากันแล้วครับ มาแล้วครับผมปลาตัวแรกของทริปนี้นะครับเป็นปลากาดำ ตามมาด้วยปลาสังขวาสครับ
ตะโกกตะโกก ตะโกก น่าจะตะโกกมานิ่งอย่าง
ตามมาด้วยปลาตะโกกอีกหนึ่งแต้มครับผม ช่วงเย็นนี้ปลาเข้าดีนะครับผมมีให้ได้วัดกันเรื่อยๆเลยนะฮะ ตะโกกอีกหนึ่งแต้มครับผม ตัวนี้เป็นลูกปลาสวายนะครับอันนี้ได้มาก็ปล่อยคืนนะครับยังเล็กอยู่ บรรยากาศยามเย็นบริเวณด้านหน้าแพเพลิดเพลินครับผม บรรยากาศยามค่ำคืนของที่นี่สวยงามนะครับผม ที่ลานจอดรถก็มีไฟส่องสว่างให้นะครับ ปลาสายยูครับผม อันนี้เป็นปลาสวายนะครับได้จากบริเวณด้านข้าง มาลุ้นกันต่อในเช้าวันที่สองครับ นี่เป็นปลาตะโกกใหญ่นะครับผม ข้างแพก็โดนของใหญ่อีกหนึ่งตัวนะฮะ เป็นปลาตะโกกไซส์สวยอีกหนึ่งตัวครับ
โอ้โหโอ้โหโดดข้ามขนาดนี้ ไม่หลุด ต้องตีขึ้นมาก่อนดิเดี๋ยวปลาวิ่งเอาคัน
เป็นปลาตะโกกไซส์สวยอีกหนึ่งตัวครับผม ใครที่ชอบเกมปลาเล็กนะครับก็สามารถตกได้จากบริเวณด้านหลังแพนะครับผม
ตัวเล็กมันก็ปลาปะล่ะ
ในระหว่างรอปลาใหญ่นะครับก็มาเล่นเกมปลาเล็กจากด้านหลังแพก่อน
เอ้า วัดพืช
ได้นะครับ
อยู่อยู่อยู่ มันกินแล้วมันพาลากไปแล้ว เก็บกินปลาเล็กตบเด็กงานตบเด็ก อุ้ยหลุด
อันนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องเดินทางกลับกันแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูผลงานปลารวมที่ได้ในทริปนี้กันนะครับ นี่คือผลงานปลารวมนะครับผมที่เราได้ในทริปนี้นะฮะก็สนุกสนานมากนะครับ ปลากินรอบแพเลยนะครับ ก็จบลงแล้วนะครับผมกับการมาพักผ่อนตกปลากันที่แพเพลิดเพลินอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองหากใครสนใจอยากจะมาพักผ่อนตกปลาที่นี่ก็ติดต่อสอบถามเข้าไปที่เพจ Facebook แพเพลิดเพลินได้เลยนะครับหากท่านชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ